เรื่องเล่าจากจินตนาการ ตอนที่ 102 คำเตือนของชาวอารยัน ส้มสุกกับคำต้วนขับรถมารับที่บ้าน ทุกคนนัดกันว่าจะไปเที่ยวเกาะพิกุล ปีโน่กับลอรีน่าก็อยู่ด้วย โดยจะไปพักที่เกาะ 2-3 วัน แล้วไปส่งปีโน่กับลอรีน่าที่อัมสเตอร์ดัม และพากันแวะเที่ยวไปด้วย เมื่อพร้อมรถพาออกเดินทางขึ้นทางด่วน ระหว่างที่แล่นอยู่ระดับเมฆเห็นฝูงม้าโมบิลบินเล่นกันอยู่ ดาวูดพูดขึ้นว่า ทำไมม้าโมบิลถึงบินเล่นมาไกลขนาดนี้ ปีโน่กับลอรีน่าตื่นเต้นมากที่เห็นฝูงม้าบินมากมายขนาดนี้ รถบีบแตรขึ้น3 ครั้ง ฝูงม้าโมบิลได้ยินจึงพากันบินมาหา นกน้อยนกเล็กท่าทางดีใจที่เห็นฝูงม้า มูซาถามส้มสุกว่าให้น้องนกออกไปได้หรือไม่ คำต้วนตอบแทนว่าจะเป็นไรไป ไปถึงสวรรค์ยังไปได้เลย ดาวูดจึงหมุนกระจกรถลงให้นกทั้งสองบินออกไป ขณะนั้นเองมายาก็เริ่มสะบัดตัวไปมาเพื่อเตรียมกางปีกบ้าง ดาวูดต้องรีบจับตัวไว้ พิกุลบอกว่า มายาอย่าเพิ่งออกไปเลย มายายังช่วยตัวเองได้ไม่ดีพอ เอาไว้ให้ลงถึงพื้นก่อนดีกว่า รถวิ่งลงมาถึงเกาะพร้อมฝูงม้าโมบิลก็ทยอยบินตามลงมา พอรถจอดประตูเปิด มายารีบวิ่งลงไปสะบัดตัว และปีกก็ค่อยๆกางออก มายาโผบินขึ้นสู่ท้องฟ้าบินเล่นกับนกน้อยนกเล็ก ปีโน่กับลอรีน่าตื่นเต้นกับภาพของมายาที่บินได้ พิกุลอธิบายความเป็นมาของมายาที่บินได้ให้ทั้งสองฟัง ไม่นานมายาก็บินลงมาที่ชายหาด หุบปีกลงไปวิ่งเล่นกับฝูงม้าโมบิลและนกน้อยนกเล็ก ปีโน่กับลอรีน่าขอไปพักที่บ้านบนภูเขาที่เป็นป่าโปร่ง โดยขับรถคันเล็กไป มีคุณเจิม พิกุล ส้มสุก ขับรถอีกคันไปส่ง เมื่อถึงบ้านพักเก็บของจนเป็นที่เรียบร้อย ปีโน่กับลอรีน่าก็กลับมาที่บ้านริมหาดเพื่อรับประทานอาหาร คำต้วนทำอาหารญี่ปุ่น มีข้าวหน้าหมูทอด เทมปุระ ซุปเต้าหู้ ผักทอด พิกุลทำผัดเปรี้ยวหวานกุ้ง และไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ทุกคนรับประทานอาหารร่วมกันด้วยความเอร็ดอร่อย พร้อมกับมีผลไม้ที่เก็บมาจากในป่า ซึ่งมีความสดใหม่และกรอบ เมื่อทานอาหารเสร็จ ปีโน่กับลอรีน่าก็ขับรถคันเล็กกลับไปที่บ้านพักบนภูเขา โดยพิกุลบอกทั้งสองว่าถ้าเกิดเหตุจำเป็นต้องการความช่วยเหลือให้สั่นกระดิ่งเรียก ซึ่งเป็นกระดิ่งที่แมรี่ภรรยาของซานต้าให้มา เสียงกระดิ่งจะดังกังวานไปทั่วเกาะ และดาวูดยังให้ม้าโมบิลดินเหนียวพาพรรคพวกอีก10ตัวไปอยู่เป็นเพื่อน ซึ่งปีโน่กับลอรีน่าสามารถขี่เล่นได้ด้วยถ้าอยากทำ เมื่อปีโน่กับลอรีน่าไปแล้ว คุณเจิม พิกุล คำต้วน ส้มสุก มูซา ดาวูด ก็พากันมานั่งเล่นที่โต๊ะริมหาด พร้อมมายานกน้อยนกเล็ก อากาศสดชื่นมาก ท้องฟ้าแจ่มใส เห็นดวงดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้า ขณะที่กำลังนั่งเล่นกันเพลินๆ ก็มองเห็นดาวหางดวงหนึ่งกำลังพุ่งตรงลงมาสู่โลก ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนในที่สุดดาวหางดวงนั้นก็ตกลงสู่พื้นโลกส่วนที่เป็นพื้นน้ำ เสียงดังสนั่น ดาวูดกับมูซารีบบอกด้วยความตกใจว่าถ้าเป็นเช่นนี้ก็จะต้องเกิดคลื่นสึนามิอย่างแน่นอน ให้แม่รีบนำคทาแก้วมาเนรมิตกำแพงแก้วโดยเร็ว เพื่อป้องกันคลื่นยักษ์ พิกุลจึงนำคทาแก้วออกมาอธิษฐานเนรมิตกำแพงแก้วคลุมรอบเกาะทั้งหมด เวลาผ่านไปสักครู่ก็ได้ยินเสียงคลื่นยักษ์ดังใกล้เข้ามา นกน้อยนกเล็กต่างกระพือปีกพึบพับ ม้าโมบิลโอเลี้ยงและแป้งฝุ่น รวมม้าที่เหลืออีก7ตัว ต่างส่งเสียงร้อง พร้อมกับยกขาหน้า ดาวูด มูซา และพิกุล เดินไปลูบคลำไม่ให้ม้าตื่นกลัว มายาเองก็กลัว คุณเจิมต้องช่วยอุ้ม มูซาพูดขึ้นว่า เกิดสึนามิขึ้นจริงๆด้วย ขณะนั้นก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังกังวานขึ้น พิกุลนำคทาแก้วโบกไปโบกมาให้เกิดแสงไฟส่องสว่างจากหลอดไฟที่เรียกว่าสปอตไลท์ ที่ดาวูดกับมูซาทำขึ้นไว้ทั่วไปบนเกาะ ส้มสุกก็ขึ้นขี่หลังโอเลี้ยง โดยมีแป้งฝุ่นและม้าโมบิลอีก3ตัว บินตามไปยังภูเขาที่ปีโน่กับลอรีน่าพักอยู่ มูซาพูดกับนกน้อยนกเล็กว่าจะตามลุงส้มสุกไปก็ได้นะ นกน้อยนกเล็กส่งเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคุยกัน แล้วนกเล็กก็โผบินตามส้มสุกไป ส่วนนกน้อยคอยอยู่กับพวกเรา เวลาผ่านไปไม่นาน ส้มสุกขับรถคันเล็กกลับมาพร้อมปีโน่และลอรีน่า มีนกเล็กและม้าโมบิลบินตามมา ทั้งปีโน่และลอรีน่าต่างตกใจมาก บอกว่าเห็นดาวหางตกลงมาสู่โลกที่ท้องทะเลเช่นกัน และไม่นานก็ได้ยินเสียงของคลื่นดังน่ากลัวมาก จึงได้สั่นกระดิ่งขึ้น จนส้มสุกและนกเล็กมารับ พิกุลบอกปีโน่และลอรีน่าว่าไม่ต้องกลัวมีกำแพงแก้วป้องกันไว้ ทุกคนมองเห็นคลื่นยักษ์ปะทะสู่เกาะที่มีกำแพงแก้วครอบไว้ ระลอกแล้วระลอกเล่า ระดับความสูงของคลื่นยักษ์ประมาณ 20 เมตร เหมือนมองดูตู้ปลายักษ์ขนาดใหญ่ ปีโน่บอกว่าถ้าไม่มีกำแพงแก้ว คลื่นยักษ์คงกวาดทุกอย่างบนเกาะไปหมดเป็นแน่ โอ้ ก๊อด เวลาผ่านไปนานพอสมควร ระดับความแรงของคลื่นยักษ์ค่อยๆลดลงลดลงจนสู่ระดับปกติ เหลือไว้แต่ฟองคลื่นและความสกปรก ดาวูดกับมูซาขออนุญาตคุณเจิมและพิกุลลงไปสำรวจใต้ท้องมหาสมุทรบริเวณที่ดาวหางตกลงมาโดยไปกับส้มสุกในวันรุ่งขึ้น จากนั้นทุกคนก็พากันไปพักผ่อน โดยปีโน่กับลอรีน่าก็พักที่บ้านริมหาดด้วย รุ่งขึ้นหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ คุณเจิม ส้มสุก ปีโน่ มูซา ดาวูด ก็พากันขึ้นรถ มีมายานกน้อยนกเล็กตามไปด้วย เพื่อไปสำรวจดูจุดที่ดาวหางตกตามที่นัดกันไว้ โดยคำต้วน พิกุล ลอรีน่าขออยู่ทำอาหารให้ทุกคนรับประทาน เมื่อพร้อมก็พากันออกเดินทาง รถวิ่งลงใต้ท้องทะเล ใช้เวลานานพอสมควร ระหว่างที่รถแล่นไป พบเห็นปลาฉลาม ปลาวาฬเพชฌฆาต ปลาหมึกยักษ์ ว่ายอยู่เต็มไปหมด ดาวูดกับมูซาบอกว่า นั่นคือทหารของกษัตริย์โพไซดอนที่ตามมาดูแลพวกเรา รถแล่นมาจนพบก้อนหินยักษ์ก้อนหนึ่งตรงที่ระดับ 500 เมตร ตามคำบอกเล่าของมูซา เป็นก้อนหินทรงกลมที่ใหญ่มาก รถจอดลงในระยะห่างพอสมควรไม่เข้าไปใกล้ ดาวูดบอกว่า รถคงจะรู้ว่าหินก้อนนี้ทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ระหว่างนั้นเองก้อนหินยักษ์ก็เริ่มปริแตก และมีฟองอากาศพุ่งออกมามากมาย มูซาบอกว่าสงสัยมันจะร้อนมาก และแล้วหินนั้นก็แตกออกเป็นชิ้นๆ ทำให้มองเห็นชาวอารยันสามคนที่พวกเราเคยพบมาก่อนเมื่อคราวไปเยือนดวงอาทิตย์ ยกเว้นปีโน่ที่ไม่รู้จัก ชาวอารยันทั้งสามยืนหลับตาเอามือไขว้กันบนหน้าอกเป็นรูปกากบาท และแล้วก็ลืมตาขึ้น พร้อมกับสื่อสารทางจิตกับทุกคนในรถว่า เขาทั้งสามเดินทางมายังโลกมนุษย์เพื่อมาเตือนชาวโลกให้ระวังหายนะครั้งใหญ่ จากการถูกพุ่งชนของดาวหางขนาดยักษ์ชื่อดาวหางฮัลเลย์ โดยฝากบอกพวกเราทุกคนให้เผยแพร่คำเตือนเหล่านี้สู่คนทั่วไป เพื่อจะได้เตรียมพร้อมรับมือและแก้ไขเหตุการณ์อันตรายที่จะเกิดขึ้นแน่นอน นับจากนี้อีก300 ปี และขอจบการสื่อสารเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนบนโลกจงโชคดี พูดจบทั้งสามก็หลับตาลง เศษหินที่แตกออกก็กลับรวมตัวเข้าหากันดังเดิมเป็นรูปทรงกลม แล้วค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นทะเล รถก็วิ่งตามหินนั้นไปจนขึ้นสู่ผิวทะเล หินก้อนนั้นก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกับมีแสงไฟพุ่งออกมาเป็นทางยาว ทุกคนมองดูหินนั้นพุ่งหายออกไปนอกชั้นบรรยากาศของโลกจนหายลับไปจากสายตา รถจึงวิ่งกลับไปบนผิวน้ำทะเลจนถึงเกาะพิกุล ในระหว่างที่ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ทุกคนคุยกันถึงเรื่องที่ได้รับฟังมาจากชาวอารยัน แต่ต่างก็หาคำตอบไม่ได้ คิดไม่ออกว่าควรทำอย่างไรกับข่าวที่ได้รับมาดี นกน้อยนกเล็กพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อีกนาน อีกนาน ทุกคนได้คิดต่างพากันหัวเราะและชวนกันรับประทานอาหารต่ออย่างมีความสุข โดยลืมเรื่องเหล่านั้นเสีย